รออีกสักหน่อย น่าจะได้กินแล้วแหละ โอ้ย ลมมาดีจังเลย
ก็รดน้ำก็ได้
ลมมาแล้ว ผักชีคุณ baiya กินได้แล้วนะจ๊ะ กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าต้นยังเล็กอยู่ แต่ก็ขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะคะ เก็บไปกินหลายรอบแล้วค่ะ Baiya มาทีก็ถอนหญ้าตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่ถอนนี่หญ้าเยอะมาก อันนี้คือหอมแดงนะคะ โอ้ย เมื่อกี้จะเห็นแมงอะไรอะ มาอยู่ข้างในอะ ดูสิ แมงเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย เนี่ย เยอะสุดๆ ต้องคอยกำจัดอยู่เรื่อยเลยนะคะ นี่ไง เนี่ย อันนี้คือฟักทองค่ะ ออกยอดแล้วจ้า ถ้าย่าจะเก็บกินก็น่าจะได้แล้วนะ แต่ปล่อยให้มายาวกว่านี้อีกนิดนึง นี่ยอด ข้าวโพด
นี่ฝักใหญ่อยู่นี่
นี่ อันนี้พันธุ์จาก ซื้อพันธุ์มาจากปราจีนบุรีนะคะ นี่ซื้อมาจากปราจีน ก็ไม่นานก็น่าจะได้กินแล้วล่ะ มะละกอ เถาแตงโม นี่พี่ เยอะมาก ดูดิ นี่ อุ้ย แมงเนี่ยเยอะมากเลยอะทุกคน อันนี้คือมะเขือเทศของคุณ baiya นะจ๊ะ เพาะไว้ก่อน ยังไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยวเราให้โตขึ้นมาอีกนิดนึง ทำที่ให้มาดีๆ ก่อน เดี๋ยวไปลงดินนะคะ หญ้างามมากเลยอะ หญ้าเนี่ยมันไม่ใช่หญ้าที่กินได้นะคะ หญ้าอะไรก็ไม่รู้ สารพัดสารเพ Baiya เพาะอันนี้ไว้มันไม่ขึ้นอะ หน่อไม้ฝรั่ง ไม่ขึ้น นี่ ไม่มีอะไร ไม่ขึ้น Baiya จะฉีดยานะจ๊ะ ฉีดยาฆ่าแมงเมื่อกี้นั่นแหละ แมงเต่าทองอะไรหรือเปล่า มาเยอะมาก ตอนนั้นก่อนหน้านั้นคือแบบ อันเนี้ยมันดูไม่ได้เลยนะ แบบมันไม่มีใบให้กินแล้วอะ Baiya มาฉีดยาสองรอบแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีเยอะอยู่ วันนี้ baiya ก็จะฉีดต่อนะคะ ถ้าไม่ฉีดก็คือไม่ได้เห็นผักงามๆ แบบนี้นะคะทุกคน เอ้ย อันนี้เยอะเกินก็ถอนทิ้งบ้าง อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ เบอร์ฟักทอง baiya เพาะไว้ข้างบ้านเนี่ย พอดีมาขึ้นแล้ว baiya ก็มาโรยไว้หลุมเดียว ยังไม่ได้ขยายนะคะ อันนี้ baiya ปลูกถั่วค่ะ ยังไม่ขึ้นนะคะ เพิ่งโรยไป 2 วันนี้เองนะคะ ข้าวโพดก็รออีกสักหน่อย น่าจะได้กินแล้วแหละ แต่มีไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ มีแค่กระหย่อมเดียวนะคะ เก็บเสร็จก็ปลูกต่อ เพราะว่ามันยังมีเม็ดอยู่นะคะ ซื้อเม็ดไว้เยอะอยู่ โอเค เดี๋ยว baiya จะฉีดยาแล้วนะคะ แต่ว่า baiya เห็นตัวอยู่ตัวหนึ่งอะ นี่ เห็นปะ นี่ ทำไมมันเยอะจังเลยอะ อันนี้โรยผักขี้หูดไว้นะคะ ผักขี้หูด โอ้ย ลมมาดีจังเลย ลมมาแล้ว ลมมาดีจริงๆ เขาบอกว่าฝนจะตกนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ บางทีเขาบอกว่าเนี่ย เขาบอกว่า 100% บางวันมันก็ไม่ตกก็มีนะคะ ดูสิ ข้าวโพด baiya ทุกคน อีกหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ ภูมิใจที่สุดเลยอะ ได้ยินเสียงว่าใครปลูกนะ ถ้าไม่มีใครดูแลก็คงไม่ได้เห็นภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้หรอกเธอ เอาฟางให้ฟักทองเพิ่มหน่อยนะคะ เพราะว่ารากมันอ่อนแล้วก็โคนมัน รากมันลอยนะคะ ก็เลยเอาฟางใส่เพิ่มให้หน่อย จะได้คลุมดินให้หน่อยนะคะ คลุมรากให้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันอะแดดมาแรงนะคะ ตอนนี้คือฟ้าร้อง baiya จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวหาใหม่ พรุ่งนี้ baiya ก็จะปีนต้นไม้ไปตัดต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ มาก่อนจะตัด ตัดไม่ได้ มีแตนค่ะ กำจัดแตนแล้วนะคะ
ใครคะ ใครทำคะ
แม่ย่าจ้ะ
โอ้ ใบย่าไม่ได้
มีอยู่กระยอมเดียว แต่มาหาทุกวัน ไม่เว้นเลยแม้แต่วันเดียว ตั้งแต่ใบย่ามาเป็นสะใภ้ที่นี่นะคะ ใบย่าอยากกินอะไรที่อยู่บนต้นไม้สูงๆ อย่างเช่นผลไม้หรือว่ายอดผักอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใบย่าไม่เคยเอื้อมมือให้คนอื่นไปเด็ดไปหยิบให้ใบย่าเลยนะคะ ใบย่าจะกินอะไรจะโลอะไรก็แล้วแต่นะ ใบย่าจะเป็นคนทำกินเองทุกอย่างเลยนะคะ แม้แต่ผลไม้อะไรพวกนั้น ใบย่าจะปีนไปเก็บเองนะคะ ไม่เคยขอร้องคนอื่นเลยนะคะ ว่า เออ พี่ไปเก็บอันนี้ให้หน่อย พี่ไปปีนอันนี้ให้หน่อย พี่ไปเก็บผลไม้อันนี้ให้หน่อยนะคะ ไม่มีค่ะ มีแต่ใบย่านี่แหละเป็นคนปีนเป็นคนเก็บให้เขาได้กินกันนะคะ ต้นไม้ก็เช่นกันนะคะ ต้นเนี้ยค่ะ คือแบบมันบังข้าวโพดนะคะ มันโตไม่ได้ มันโตไม่ทัน แล้วก็มันไม่ค่อยงามด้วยนะคะ ก็เลยแบบอยากให้แฟนขึ้นไปปีนไปตัดให้มันโล่งๆ มันสว่างๆ นะคะ แกก็ไม่เคยไปทำสักที ใบย่าคันไม้คันมือมากๆ เลยนะคะ ใบย่าอดใจไม่ไหวก็เลยปีนตัดเองค่ะ อยู่บนต้นไม้สูงๆ เวลาลมตีมาพูดได้คำเดียวเลยนะคะ เสียวมากค่ะทุกคน มันเหมือนมันหวั่นหวิวแบบ คือง่ายๆ คือใบย่าไม่ได้ปีนมานานด้วยแหละค่ะ ต้นสักต้นนี้นะคะ ถ้าใครไม่เคยปีนต้นไม้จะปีนยากมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีกิ่งก้านบนต้นไม้แบบต่ำๆ นะคะ มันจะมีอีกทีก็บนปลายยอดนู่นนะคะ ปีนยากเหมือนกันค่ะ อันนี้คือภาพวันก่อนนะคะ ก่อนที่ใบย่าจะตัดนะคะ วันก่อนใบย่าปีนขึ้นไป ใบย่าจะถึงปลายยอดอยู่แล้วเชียวนะคะ แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ใบย่าเจอแตนค่ะ แตนกำลังบินว่อนไปว่อนมาแล้วนะคะ ใบย่าเจอปุ๊บ กระโดดลงมาอย่างไวเลยนะคะ โอ้โห เกือบตกต้นไม้แล้วเชียวค่ะ
บอกแล้วมันขึ้นไม่ได้ เออ รั้นจริงๆ มันไม่มีกิ่งก้านจะขึ้น
มาเจอแตน
เชอะ
2 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ ผักชีกินได้เต็มที่แล้วนะคะ งามมากค่ะ ผักชีใบหญ้าก็กินได้เต็มที่แล้วนะคะ แต่ต้นมันไม่ใหญ่เองจ้า แตงโม แตงโมออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว ส่วนฟักทองถ้ากินยอดก็น่าจะได้แล้วนะคะ แต่เรายังไม่เก็บนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายอดมันยังไปไม่ไกลอะค่ะ งามอยู่เด้ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่งามขนาดนี้นะคะ งามอยู่ งามอยู่ เออ ใบหญ้าหลบเม็ดผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ระวังงอก ระวังโต ระวังรับประทานนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบต้อง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบคอยรดน้ำมันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เรางอกเร็วขึ้น โตเร็วขึ้นและได้กินได้เร็วนะคะ น่าจะยังไม่งอกค่ะ แต่ของพี่เหมือเขายังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะ เออ เขาไม่ได้จะปลูก ช่วงนี้มีฝนอยู่น่าจะปลูก ฮะ
เพราะจะปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เออ บุ้งจีน
อ๋อ
เขาน่าจะมีออเดอร์มั้ง ถึงปลูก
อ๋อ น่าจะมีนะคะ
แฉะ ฝนเพิ่งตก ก็ต้อง
มีหนุ่มรูปหล่อเฝ้าสวนให้ด้วยนะคะ
ดูไหม
โอ้ย เด็กสมัยนี้เนาะ ขับรถขับลา ไม่ดูแลตัวเองเลย ขับเร็วมาก ไป เรากลับบ้านกันเถอะ
ล้มมาก็เดือดร้อนคนอื่น ไอ้พวกนี้